Welcome to 1444 พีท็อกเซิร์ฟเวอร์แซชสักสิทาวีสอดพีท็อกวี.5.17 Windows
20เท่าไหร่26เนาะ
ใช่ใช่ใช่26นะ
ใช่ไงเอ่ย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่นะคะวันที่26นะคะ26พฤษภาคม
อืม
2568ค่ะ
วันนี้มีข่าวสารมาแจ้งนะฮะ วันที่30นะคะพฤษภาจะตรงกับวันเกิดของตั๊กนะฮะ
อ๋อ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 แหมไม่น่าบอกเลยเนาะจะได้เซอร์ไพรส์คุณผู้ฟัง
อ่า <laughs> เรามีบิ๊กเซอร์ไพรส์สุดพิเศษนะฮะ
อ่ะ วันที่30 พฤษภาคม
แต่
2568 ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องพี่ตั๊กคนสวยนะคะก็อวยพรล่วงหน้าเลยนะขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงคิดอะไรสมความปรารถนาทุกประการคิดเงินได้เงินคิดทองได้อยากขอได้เงินหมื่นจึงขอได้เงินแสนนี้แฟนขอได้เงินล้านสู่วันสู่คืนนะคะแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ
ค่ะ อ่ะ เออเฮ้อจะตรวจเลยทีเดียว นะก็ วันที่30นะคะเจอกับบิ๊กเซอร์ไพรส์ของ ผลงานเพลง cover เพลงใหม่นะคะคงไม่ต้องบอกนะ เพราะว่ามีตัวอย่างให้ฟังอยู่นะคะทุกคน ตามไปฟังกันได้นะคะ
โอ้ อ่างงาน วันนี้นะคะก็ติดตามรับฟังรายการคุยกันวันจันทร์ได้นะคะที่ บ้านฟ้าบ้านแดงนะคะแล้วก็รวมไปถึง TikTok ค่ะ
ค่ะ ก็ วันนี้นะคะ อยากจะบอกว่า มีสาระน่ารู้มาฝากกันนะคะ มีสาระน่ารู้มาฝากกัน
อ
แต่เป็นืเรื่องอะไรเดี๋ยวค่อยตามไปฟังกันนะคะทุกคน
ม
สวัสดีครับ
ใช่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะน้องแชง
อ่ะสวัสดีค่ะน้องแชมป์
ครับสวัสดีครับ
น้องแชงวันนี้น้องแชงมาร่วมรายการคุยกันวันจันทร์ด้วยนะคะเป็นไงน้องแชงสบายดีนะคะ
ครับสบายดีครับ
อ่ะมีผลงานอะไรบ้างคะน้องแชงฝากผลงานหน่อยค่ะน้องแชงทำอะไรบ้างคะตอนนี้
วิทยุออนไลน์นะครับ ก็ตอนนี้เปิดตลอด 24 ชั่วโมงแล้วนะครับ
ว้าวเปิด
ก็เข้าไปฟังได้ที่ home.patipat.net นะครับ
อ๋อฟังได้เลยนะคะเดี๋ยวมีลิงก์แปะไว้ให้นะคะถ้าเกิดใครสนใจเนาะ มีรายการอะไรบ้างคะน้องแชมป์
อะไรนะครับ
ทางสถานีมีรายการอะไรบ้างนะคะเป็นรายการ
อ๋อ
แบบไหนอะไรยังไง
ก็
บอกให้ท่านฟัง
ช่วงเช้าก็จะเป็นช่วงเช้าไปจนถึง1 ทุ่มก็จะเป็นเพลงนะครับ ส่วนทุก1 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับก็จะเป็นพวกบันเทิงต่างๆนะครับแล้วแต่ก็ที่จะเอามาวางนะครับ อาทิเช่นตลกนะครับ
อ๋อ
หรือถ้าใครเครียดผ่อนคลายหน่อยก็เป็น ซาวรถไฟ นะครับ
อ๋อเป็นสายรถไฟด้วยแน
ครั่บ
นะคะอ่ะฟังกันได้เลยนะน้องเชงก็จะเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่คอยดูแลเบื้องหลังนะคะ ก็ส่วนเบื้องหน้าก็จะมีบรรดาน้องๆทีมงานที่เหลือก็ แวะเวียนสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาจัดราย มาให้ความบันเทิงกับท่านผู้ฟังเหล่านั้นด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
นะคะสถานีออกอากาศทุกวันไหมคะ
ออกอากาศทุกวันครับ
อ๋อออกอากาศทุกวันนะคะ ออกอากาศทุกวัน24ชั่วโมงเลยเนาะ
ครับผม
ฟังกันได้นะคะเดี๋ยวถ้ารายการออกอากาศหรือ on air เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับท่านผู้ฟังนะที่ติดตามฟังทางช่อง YouTube นะคะ พี่ตั๊กคะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้มาเล่าถึงเรื่องของการสอน สมาร์ทโฟนให้เพื่อนรุ่นพี่ท่านหนึ่งตอนนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างคะ โดยรวมต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว
ความคืบหน้าก็คือเหมือน เขาไปเดินไอตัวอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะหน้าต่างการโทรอะค่ะ
หน้าต่างการโทร ยังไงเอ่ยเป็นแบบไหน
ค่ะ ทีนี้ ทีนี้ทาง ทีนี้ทางร้านอะเขาคือเขาก็ไปที่ร้านแล้วให้ร้านอันนี้ให้ ทีนี้เขาก็เลย restart เครื่องให้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นน่ะ ก็ปิดเครื่องไปเลยตอนนั้นแล้วก็ไม่ได้เอาเครื่องมาเปิดนะฮะก็เมื่อวานนี้เขาโทรมาหา เมื่อวานนี้เขาโทรมาหาพี่อยู่นะฮะ เขาโทรมาหาพี่อยู่แต่ว่าก็ปัดเกือบจะคล่องแล้วแต่ว่าบางที
ค่ะ
คือ และทีนี้ที่แปลกใจก็คือ เสียงปัดอะมันช้าลงด้วยค่ะ แบบประมาณว่า เปิด TalkBack อะไรอย่างเงี้ยคืออย่างเช่นสมมติว่า
อ๋อเสียงอ่านหน้าจอ
หนึ่ง
เสียงอ่านหน้าจอช้าลง ก็คือ
ใช่ค่ะ
ก็คือ น่าจะเกิดจากการที่ เรา ไม่ได้ปรับความเร็วขึ้นมานะคะเพราะว่าโดยปกติแล้ว ดีโปรแกรมอ่านหน้าจอเนี่ย reset ของ เซฟค่าของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 15%นะคะ 15%นี่ถือว่าช้าแล้วนะแต่ทีเนี้ยเราสามารถขยับมันขึ้นได้
อืม
ทีนี้พี่ตั๊กพอจะแนะนำเขาได้นะคะว่าให้ปรับความเร็วตรงไหนเพราะว่ามันค่อนข้างจะ
ครับ
ยากอยู่นิดหนึ่งเพราะการตั้งค่าก็หาเจอยังคะ
ก็บอกไปแล้วค่ะว่า ให้ใช้หนึ่งนิ้วถือขึ้นถือลงถือลงอะค่ะ ให้ใช้หนึ่งนิ้วถือขึ้นถือลง
อื ม อื
อืม
ม ใช่ค่ะเพราะว่าถูขึ้นถูลงเนี่ยมันจะมีหน้าต่างต่างๆมี pop-up ต่างๆไม่ว่าจะเป็น ความเร็วของคำพูดแต่ว่ามันมีบางอย่างค่ะพี่ตั๊กมันมีบางอย่างที่เราไม่ได้ตั้งค่าไว้
อืม
มีบางอย่างที่ไม่ได้ตั้งค่าไว้เราต้องไปเพิ่มมันอ่ะ
อืม
บางฟังก์ชันมันก็ไม่มีในหมวดของ ปัดขึ้นและลง
อืม
<laughs> นะอืมต้องไปเพิ่มค่ะต้องไปเพิ่มอีกบางอย่าง เดี๋ยวถ้ายังไงฝากพี่ตั๊กด้วยละกันเนาะครั้งต่อไปก็ลองไปดูก็แล้วกัน
ค่ะก็ว่าจะไปดูอยู่
หน้า หน้าต่างการโทรหน้าต่างการโทรเดี๋ยวนะ มันเป็นยังไงเอ่ยเพราะว่า ดีเจออมก็
อา อาการอาการเหมือน
ยังไม่เคยเจอกรณี
อาการเหมือนแบบไปตรงหน้าต่างการโทรเสร็จแล้วมันออกไม่ได้อะค่ะ อะไรประมาณนั้น
อ๋อ มันออกไม่ได้อ๋อค่ะ อืม อื
อืม
ม วันนี้ รายการคุยกันวันจันทร์นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราไปดูสาระน่ารู้กันเลยเนาะเพราะว่าคงจะ
ค่ะ
ยาวเลยเนาะ ยาวเลยเพราะว่า
ค่ะ
อ่า ใครเดี๋ยว ยาวเลยเนาะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมี บทความนะคะ มาอ่านให้ ผู้ฟังได้ฟังกันด้วยนะคะฟังแล้วก็ลองไปคิดตามนะคะว่า ใช่หรือเปล่านะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะระหว่างรอเดี๋ยวให้พี่ตั๊กกับน้องแชมป์คุยกันก่อนเนาะ
<coughs> ค่ะ ก็
ตอนนี้กำลังหา
คุณผู้ฟังก็สามารถ ฟังรายการ คุยกันวันจันทร์ได้เยอะทุกๆวันจันทร์นะคะ นะคะแล้วก็เวลา ตามที่ได้อัปโหลดเอาไว้นะคะก็สามารถฟังได้นะคะ
ครับตอนนี้ก็
ค่ะ
<coughs> มาเจอกันครั้งที่2นะครับที่มา แจมนะครับช่วงแรกก็ ไปเจอกันช่วงเวลากลางคืนนะช่วงนั้น3 ทุ่มนะ ที่มาแจมช่วงนั้น
วันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่น้องแชงอยู่จังหวัดอะไรคะ
ไม่ครั้งหนึ่ง ปทุมธานีครับ
ปทุมธานีนะคะ
<coughs>
อ่ะ งั้นเดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปฟัง สำหรับ หนังสือนะคะ เล่มหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะยกเฉพาะบทความเป็นหัวข้อนะคะก็แล้วกันเนาะ บนเส้นทางสังสารวัฏคนส่วนมากคิดว่า มีการ ศึกษาสูง มี ทรัพย์สมบัติมากมีครอบครัว ที่สมบูรณ์ มีสุขภาพแข็งแรง และ มีเกียรติยศ
ไม่รู้
อื่น
เอา
มีชื่อเสียง จึงจะพบกับความสุข
ไม่รู้
รถสองสาม
มีคนเข้ามาด้วยนะคะพี่กั๊กทักทายเขาหน่อยแล้วกันเนาะ
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้มีสั่งเข้ามานะคะขออภัยด้วยนะคะเมื่อกี้
อันนี้ก็จะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร พอดีข้างบ้านมีงานแต่งนะคะเอ้ยไม่ใช่ข้างบ้านสิ บริเวณรอบบ้านมีงานแต่งนะคะ แต่หากรู้ไหมว่า กำลัง อยู่ กับ อดีตหรือติด อยู่กับอนาคตนะคะคุณผู้ฟังก็ลองคิดดูเนาะเพราะชีวิตนะคะเพราะชีวิตมีเพราะชีวิตที่สมบูรณ์ แบบนะคะอย่างนั้นนะคะ ไม่เคยมีหรือถ้าจะ พูดกัน ถ้าจะพูดกันนะคะอีกแง่หนึ่งแล้ว เป้าหมายชีวิต ทาง โลกียวิสัยที่เรา ทุกคน ใฝ่ฝันนะคะถึงนั้น ไม่เคยมีใคร เดินถึง เพราะความต้องการ ของมนุษย์ไม่เคย ยุติ เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ใจของมนุษย์ นั้น ถมเท่าไหร่ ไม่รู้จักเต็ม ตาม ความเป็นจริง ของ ชีวิตนั้นสุขและทุกข์ ที่ทุกคน กำลัง ประสบอยู่ เป็น เพียง สิ่งชั่วคราว บนเส้นทางสังสารวัฏนี้ มี สามีชั่วคราว มีภรรยาชั่วคราว มีบุตรธิดาชั่วคราว มีทรัพย์สมบัติ ชั่วคราว แล้วก็ พลัดพราก จากกันไป เมื่อเกิดใน ภพชาติใหม่ ก็แสวงหา สุขชั่วคราวและทุกข์ ชั่วคราว อยู่ ร่ำไป และ ยึด เอาสิ่งเหล่านั้น ว่าเป็น ของตนเอง เกิดแล้วตายตายแล้วเกิด จำเจซ้ำซาก อย่าง น่าอึดอัด ระอาไม่รู้ว่าจะ หา ทางออกจาก กับดัก คือการเวียนว่ายตายเกิด นี้ ได้อย่างไร สิ่งที่ เป็นของเรา จริงๆคือปัจจุบัน ขณะ ซึ่ง ไม่ใช่ วินาทีหนึ่ง ด้วย นะคะ ไปแต่ ปัจจุบันขณะนั้น เกิดและดับไป อย่าง รวดเร็วมาก จนทำได้เพียง
อืม
อย่างเดียว เท่านั้นคือ รู้ เพราะก่อนหน้านี้ หนึ่งขณะจิตก็ดับ ไปแล้ว หลังจากนี้ อีกหนึ่งขณะจิต ก็ยังไม่เกิดขึ้น ความเป็นจริงที่ ทารุณต่อความรู้สึก ของคนที่ไม่เคยฝึกจิต ก็คือ ตัวเรา ของเรา ที่แท้จริง นั้นไม่มี มีแต่เพียงความ ยึดมั่นนะคะก็ ยังไม่หมดนะคะก็ยังมีต่ออีกนะคะถือ มั่นในกายใจ หรือ รูปนามนี้ว่าเป็น ตัวเรา ของเราเท่านั้น นะคะ วัฏฏะสงนะคะ วัตถุที่ทุกคนแสวงหา ในทางโลก ทั้งหมด จึงเป็น เพียงความสูญเปล่านะคะ เท่านั้นเอง ค่ะ เคยสังเกตใจ เอง บ้างไหมว่า เบื่อได้ทั้งวัน แต่ไม่รู้ว่าเบื่ออะไรคะ เครียดได้ทั้งวัน วุ่นวายได้ทั้งวัน หมด นะคะหมดทั้ง พลัง ทางกาย และ ใจแต่ไม่รู้ว่า เครียดเรื่องอะไร ฟุ้งซ่านได้ทั้งวัน ก็ไม่รู้ตัวว่าฟุ้ง นะคะ จมอยู่กับอดีต เช่น ซึมเศร้าเหงา หงอย ได้ทั้งวันแต่ไม่รู้ว่าไม่รู้ตัวคิด นะคะคิด วนเวียน ซ้ำซาก กับ เรื่องเดิมๆและ ทุกข์กับมันนะคะ ได้ทั้งวัน โดยไม่รู้ตัว อันหนึ่งนะคะอันหนึ่งสืบไปนะคะ ครึ่ง หน้า นะคะไม่ใช่สิอ่านหนังสือ <laughs> อ่านหนังสือไปครึ่งหน้านะคะอ่านหนังสือไปครึ่งหน้าแล้วแต่ไม่รู้ว่าอ่านอะไร นะคะ หรือ ทานอาหาร มื้อนั้นจนอิ่มแปร่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าทานอะไร เข้าไปบ้างนะคะ ชีวิตของคนส่วนมากนะคะจึงตกอยู่ ภายใต้ อำนาจนะคะของ ความไม่รู้อยู่ ตลอดเวลาแต่ หลงเข้าใจผิด คิดว่าตนเองมีสติ รู้ตัวอยู่ ฉะนั้น ชีวิตที่ แท้จริงคือ ชีวิต ที่รู้อยู่กับปัจจุบัน ขณะ และ คนที่มี ชีวิตกับ คนที่มีชีวิตปัจจุบัน ขณะได้นั้น คือคนที่มี สติรู้ เท่าทันปัจจุบัน อารมณ์ ตามความเป็นจริง อยู่ เนืองๆนั้นเอง นะคะ อาจกล่าวได้ว่าที่ มนุษย์จมอยู่กับ ความทุกข์ ก็เพราะ ความไม่รู้ใน ปัจจุบันขณะนั้นเอง นะคะ ทำอย่างไร หนอ ทุกคนนะคะจึง จะเลิกเดิน วนอยู่ ใน เขาวงกต นะคะเขา ต่อ เขาวงกตนะคะตื่นขึ้นมาจาก ความ เพ้อฝันและ มีชีวิต อยู่ กับปัจจุบัน ขณะ ให้มากขึ้น พระพุทธเจ้า นะคะทรงละ ชีวิตของพระองค์ ทั้ง ชีวิต ทดลองศึกษา ปฏิบัติ และ สัมผัส ผล แห่งความสุข ถาวร อันเกิดจากการรู้ ปัจจุบันขณะแล้ว นำมา สั่งสอน และ นำมนุษย์ ให้หลุดพ้นจาก เขาวงกต แห่งสังสารวัฏ ตาม แห่งสังสารวัฏนะคะมานาน กว่า 2,500 ปีแล้ว และ คำสอนเหล่านั้นก็ยัง เป็น สัตว์ นะคะเป็นสัตว์เมื่อเราทุกคน สามารถ สู่ ได้นะคะ จนถึงวันนี้ สิ่งนั้นก็คือการมี สติสัมปชัญญะ รู้ กายและใจนี้ อันเป็น คัมภีร์ แห่งความพ้นทุกข์ ซึ่ง แต่ละคน แบกคัมภีร์ เล่มนี้กันมา หลาย ภพหลายชาติแล้ว แต่ไม่เคย เปิดอ่าน กัน เสียที จบแล้วนะคะสำหรับ บนเส้นทางสังสารวัฏนะคะซึ่งมาจากหนังสือสุขง่ายๆแค่ปลายจมูกนั่นเองนะคะก็ขอบคุณนะคะสำหรับข้อมูลด้วยนะคะอ่านผิดอ่านถูกอ่านช้าอ่านเร็วอ่านยังไงขออภัยด้วยนะคะ พี่ตั๊กเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสาระน่ารู้ไปทีนี้ก็ยาวยาวยาวมาก ก็ ลารายการเลยดีไหมคะคุณเอิม
ค่ะวันนี้นะคะก็รายการคุยกันวันจันทร์นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้านะคะสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้วันจันทร์หน้านะคะกับเดือนใหม่เลยเนาะนะคะนั่นคือเดือนมิถุนายนนะคะก็ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้านะคะวันนี้เราค่ะดีเจอ้อมค่ะ
ดีเจตั๊กค่ะ
วันนี้เราสองคนน้องแชมป์ด้วยนะคะลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่นะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ